เคลียร์ชัดหลังถูกจับตาว่าซุ่มท้องชีวิตโบว์ เมลดา ยอมปมรักมิก ยอมถูกบอกเลิก 5 ครั้งสุดท้ายรั้งไม่อยู่ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมามีดาราสาวหลายคนที่ถูกจับตามองว่าจะเป็นคนในข่าวลือว่ากำลังตั้งท้องแต่ไม่บอกใครเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงนางเอกสาวโบว์ เมลดาที่ถูกเมาส์ไปด้วย หลังมีมือดีออกมาโพสต์รูปของสาวโบ พร้อมจับผิดว่าช่วงท้องของเจ้าตัวนั้นดูนูนออกมาเป็นพิเศษ จนเหมือนคนตั้งท้อง พร้อมใส่ข้อความในภาพตัวโตๆว่าคุณท้องหรอ และ Are you pregnant งานนี้สาวโบเลยไม่ขอทน ขอฟาดกลับแบบปั่นไม่แพ้กันว่า yes it's poo พร้อมใส่อีโมจิรูปอุนจิ เราไม่ได้ท้อง เราแค่ไม่ได้อึหัวเราะ วันนั้นอะแค่ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยนิดนึง แต่วันนี้ก็ไม่มีหัวเราะ คือทุกคนมีปัญหาแหละ ว่าวันไหนตื่นผิดเวลา อาจจะอึไม่ตรงเวลาอะไรแบบนี้ ถามว่าเสียเซลล์ไหมก็ไม่เลย ปกติเรารู้ตัวอยู่แล้ว ว่าเราหน้าท้องแบนเรียบมาก แต่วันนั้นแค่แบบไม่อึจริงๆ ขอโทษด้วย แต่จริงๆโดนทักแบบนี้หลายครั้งแล้ว เรารู้สึกว่าบางทีก็แจ็คพอตในชุดแบบผ้าทวิตอะ โอ้โห อยากได้ยาถ่ายเลย ซึ่งเหตุผลแต่ละครั้งก็จะไม่ได้อึบ้าง เพิ่งกินข้าวเสร็จบ้าง และเพิ่งเปิดใจรายการหนึ่งว่าถูกผู้ชายบอกเลิก 5 ครั้ง ก่อนจะยุติความสัมพันธ์เหลือแค่พี่น้อง โบไปออกรายการบอกว่าจริงๆไม่ได้เป็นฝ่ายอยากเลิก มิกเป็นคนอยากเลิก บอกว่าเหนื่อยแล้วมีอะไรจะชี้แจงไหม อย่างที่น้องบอกครับ ว่ามีหลายๆอย่าง กระแสว่าผมเป็นคนบอกเลิก ผมว่าทุกๆคนล่ะครับ เวลาเราคุยกับใคร เรามีความรัก ไม่มีใครอยากเลิกหรอกครับ แต่ว่าด้วยเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้น อย่างที่บอกว่าผมพูด 5 ครั้ง ครั้งแรกผมก็พยายาม ครั้งที่ 2 ผมก็พยายาม ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 แต่เมื่อเราพยายามแล้วมันไม่ดีขึ้น หรือมีแนวโน้มไปในทางที่มันแย่ลงด้วยสำหรับหลายๆคน ผมไม่ทราบนะครับ แต่สำหรับผม ผมค่อนข้างเหนื่อย